โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ถึงวันประกาศผลรางวัลแล้วนะครับจากที่พี่ตะวันได้ลงคลิปไปเป็นคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่จะมาแจกของขวัญต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับวันนี้ก็ถึงวันประกาศผลแล้วนั่นก็คือวันที่ 29 ธันวาคมก็คือตอนนี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ย38 คนแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งคัดกันว่าคอมเมนต์ไหนเนี่ยที่ถูกใจเราสองคนคอมเมนต์นั้นก็จะได้รับรางวัลไปจำนวน5รางวัล
คนเดียวอ่ะห้าละวันห้าละวันก็เดี๋ยวพี่ต้องไม่ได้ทำงานได้ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะมีผู้โชคดี5คน
ห้าคน
ได้รับรางวัลไป5คน
ใครได้มั่งไม่ได้มั่งก็เดี๋ยวพี่โดนเช็คดูให้นะฮะ
เดี๋ยวมาดูกันก็คือตามที่กฎเราได้แจ้งไว้นะครับนั่นก็คือ1เนี่ยคืองบเนี่ยต้อง100ถึง200 บาท
200ใช่
แล้วก็บอกเหตุผลที่อยากจะได้ว่าทำไมถึงอยากจะได้ของชิ้นนั้นๆพร้อมกับแนบลิงก์สินค้าที่พี่ตะวันสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อให้ได้ถ้าเลือกได้แล้วเนี่ยเราได้รับรางวัลในวันนี้ไป5รางวัลเนี่ยให้ตอบกลับพี่ตะวันภายใน2วันถ้าไม่ตอบกลับก็ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์พี่ทูลมีหมวกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวโมมีบ้างซานต้าคลอส
ขอหลายเรื่องเลย
โอเคเอาดีๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีใครได้รับรางวัลบ้างในวันนี้
ใช่ฮะ
ดูเหมือนความคิดเห็นแรกๆนี้จะไม่ได้มีลิงก์นะครับตามกฎก็คือเราจะต้องมีลิงก์นะครับทุกคนแต่อันนี้ดูเหมือนยังไม่มีลิงก์มีอันนี้อยากได้อันนี้ค่ะอยากเอาไปทำคลิปแกล้งเพื่อนค่ะถ้าได้จะทำคลิปและแท็กให้พี่ทูลดูคือเขาเนี่ยจะเอาของชิ้นเนี้ยซื้อไปแล้วไปแกล้งเพื่อนพอไปแกล้งเพื่อนเสร็จปุ๊บเขาจะถ่ายคลิปมาให้พี่ทูลดู
ตอนนี้ แล้วก็ ลองดูแล้วกันเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ส่งมาเดี๋ยวพี่ต้องดู
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคืออะไร
อะไรวะ
อันนี้จะเป็นลูกอมเสี่ยงทายพี่ทูลเป็นลูกอมเอาไว้แกล้งเพื่อนมันจะเป็นหลายรสชาติมันจะมีรสชาติแบบรสชาติอะไรบ้างนะตากล้องอันนี้อ่านไม่ออก
ก็จะมีรสปลาตายไข่เน่ารสยาสีฟันอาหารหมา รสอ้วกรสถุงเท้าเน่าอ่ะ
ลงเข้า
เขาจะไปซื้อแกล้งเพื่อน
กลางเพื่อง
ทีนี้โอเคไหม
ไข่เน่าถึงโช
สนับสนุนไหมคนนี้
โช
อยากเห็นหน้าเขาไหมหน้าคนที่ขออ่ะ
เดี๋ยว มีเหรอ
มีเอาวะสักหน่อย
เฮ้ย สาวะแล้วก็เรา
เห็นไหมดูนี่ไงหน้าเขาเป็นไง
กระตน
งั้นชิ้นนี้นี่ผ่านไปก่อนนะ
พัน
โอเคงั้นก็เดี๋ยวพี่ตะวันเพิ่มอ๋อมีเล็กกับใหญ่เอาใหญ่ไปเลยเอาไปแกล้งเพื่อนจุใจจัดไปเพิ่มลงตะกร้าไปอันนี้คือเดี๋ยวเราจะเลือกเข้ารอบไปก่อนอาจจะเกิน5คนแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีว่าพี่ทูลชอบใครมากที่สุดเลือกมา5คน
ใช่ โอเค
ผ่านไปแล้วนะครับคนหนึ่งนั่นก็คือ
ไก่เน่า
ไข่เน่า มาคนต่อไป อย่างนี้ผมอยากได้อะไรก็ได้ครับถ้าไม่ได้มีลิงก์อย่างนี้คือ
ไม่มี ไม่ได้
ก็คือไม่ได้ไม่ผ่านนั่นเอง
ครับ
แล้วก็อย่างความคิดเห็นนี้คือเขาให้มาเป็นรูปภาพอันนี้ก็คือไม่ผ่านนะเขาบอกว่าอยากได้รองเท้าครับเอาไปแข่งเตะตะกร้อแต่เขาอยู่นครพนมอะนครพนมนี่กรุงนอกกรุงเทพ
ไม่ โนปทุมธานีอ่ะ
เดี๋ยว search ก่อนเพื่อข้อมูลที่ถูกต้องนี่ที่อยู่ในปริมณฑลเนี่ยจะมีนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมปทุมธานีน้องเขาอยากได้รองเท้าเขาบอกว่ามีแข่งตะกร้อเดือนมกราเดือนหน้าเขาจะไปแข่งเป็นแบบเหมือนตัวแทนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ลองดู นั่น
ก็โอเคนะเขาเอาไปแข่งนะถ้าเขาแข่งชนะเขาก็มีรางวัลติดบ้านนะ
ไอ้มูว่าก็ถูกเอาอย่างไงละกันตอนนี้เล็งมาก่อนผ่านมาก่อน
โอเคแล้วคือน้องธีรพัฒน์นี่เข้ารอบแล้วแต่ก็ดูอีกทีว่าจะได้หรือเปล่าในท้ายที่สุดนะอันนี้น้องนิกธีรเดชบอกว่าอยากได้อันนี้ครับมันเท่ดีไปดูโปรไฟล์ก่อนน้องนิกคนไหนวะ
นี่น้องนี่
อ๋อน้องเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าน้องนิกขออะไรเรา
ปุ๊บ <laughs> ไปล้างอ่ะโอ้พี่น้องดูนะฮะไปล้างอ่ะเนี่ยพี่ทุกคนเนี่ยซื้อไม่ไหวเลยนะฮะ
เป็นล้านเลยนะนี่ <laughs> น้องนิกนี่ได้ไหม
ดู
ซานต้าไม่ไหว <laughs> ซานต้าต้องขายรถขนของขวัญทิ้ง <laughs> โอเคน้องนิกไม่ได้ครับไม่ได้คนต่อไปเป็นระดับบังตังไม่เหลือใช้เขาบอกว่าอยากได้ไว้ตอนหิวข้าวครับตอนไม่มีเงินครับเขาบอกว่าอยากได้อันนี้มาดูก่อนมาม่า
ลองดู อย่างนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาอยากเอาไว้กินตอนหิว
พี่ต้องขอถามเราเพิ่งเราให้ไปไหนน้องมาม่าโฮนึง ไม่ได้ทำงานแหละอย่างนี้
หมายความว่าอะไรนั่งกินมาม่าไม่ยอมทำงานเหรอ
ไม่ใช่ตอนนี้ก็ของกิน
และอันนี้มีประโยชน์ไหมกินข้าว
ไม่มีประโยชน์
โมเพิ่งสังเกตพี่ทูลดูเหมือนเขาจะไม่ได้แหลกแล้วล่ะเพราะอะไรรู้ไหม เขาแบบไม่ได้แน่นอนแล้วนั้นน้องคนนี้ก็ไม่ได้ไปเนาะโอเคอันนี้มาถึงบุคคลสำคัญแล้วพี่ทูลคนนี้นะคือคนจับกล้อง
คนจัดกองไม่จัดกองพี่ต้องไม่ส่งแหละเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน
อยากได้อันนี้ครับเปิดดูนะของไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าอยากได้อะไร
แล้ว ตุ๊กตาว่ะเฮ้ยไม่ใช่เลย
นี่
อุ้ย
พี่ทูลชอบปะล่ะพี่ทูลชอบปะล่ะพี่ทูลชอบปะล่ะ
สาวๆนะเว้ย พี่ต้องอย่าทำนะเอาไปเนี่ยเวลาซื้อเสร็จแล้วก็เอาไปทำอะไร
ตากล้องต้องตอบให้ได้
เป็นกล่องดวงใจ
น่าจะเสียตังค์มากกว่ามั้งเนี่ย ซื้อมาก็ไม่มีประโยชน์จริง พี่ต้องว่าเลยนะไม่พังนะ
โอเคของตากล้องก็ผ่านไป โอเคมาอันคนต่อไปนี่มีทั้งภาพมีทั้งลิงก์อันนี้ให้อันนี้ได้ผมอยากได้เอาไว้ใส่อุปกรณ์การแพทย์เอาไปช่วยเหลือ
ลิง อย่างนี้น่าจะเดี๋ยว
นี่เป็นกระเป๋าเดี๋ยวกดลิงก์เข้าไปเลยนี่ให้ไหมอันนี้
ให้ตอนนี้
อยากเห็นหน้าเขาไหม
เห็นหน้า
เดี๋ยวพาไปดูหน้าเขาว่าเขาเนี่ยจะช่วยเหลือคน
โอ้โหเด็กๆเองให้เลยครับ
เข้ารอบถือว่าเข้ารอบแล้วไปคนต่อไปกันเลยพี่ชามิเขาบอกว่าอยากได้ขนมไว้ทานเล่นระหว่างรักษาตัวครับผมเพิ่งประสบอุบัติเหตุขาใช้งานไม่ได้
ขนมอะไร
ขนม199 บาท
ยุ้ยเชเนี่ยขนมนี่ก็โนแหละ
6 ซองเลยนะ
ไม่โอเค
คือพี่ทูลก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
ใช่
อย่างนั้นให้พี่ทูลอวยพรให้เขาหน่อยละกัน
ใช่ครับแล้วก็พี่ตงขอโทษนะครับผมขอโทษนะฮะแล้วก็ดูแลตัวเองนะฮะหายเร็วๆนะฮะแล้วก็พี่ตงก็ให้
ครับ ให้กำลังใจ
กำลังใจ
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ชาเบสนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปคนต่อไปกันคนต่อไปน้องน้ำภูนามบางลุงเขาบอกว่าผมอยากได้หมวกไหมพรมเพราะไม่มั่นใจในทรงผมตัวเอง
ไม่ใช่แหละ
ลองไปดูก่อนใจเย็นๆนี่อู้เท่นะ
ใส่หมวกก็ แทก็แทไปไอ้หมูให้ก็ให้ไปเลยพี่ตงไม่
งั้นอันนี้พี่ตะวันให้เข้ารอบไปก่อนเพราะว่ามันราคาถูกด้วยแล้วก็เท่ด้วยเหลืออีกไม่กี่คนละน้องอัสวีสาเหตุเพราะว่าอยากได้เวลาลดน้ำหนักจะได้เอาไว้ชั่งน้ำหนักตัวเองครับอ่ะเนี่ย
เขาช่วยด้วยอะไรได้ไหม
เขาเอาไปชั่งน้ำหนัก
โน้ไปแข่งที่หน้าสว่างก็มีเยอะ
ไกลบ้านไงเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากจะชั่งไงถ้าเราให้น้องเขาเข้ารอบเนี่ยน้องเขามีโอกาสที่จะได้ไงอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเลือกตอนท้ายกันอีกทีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องมีคนเข้ารอบทั้งหมดแค่5คนเท่านั้นคนต่อไปเนี่ยพิมพ์ยาวมากแล้วก็บ้านอยู่ใกล้เราด้วยน้องอาพินนท์เป็นผู้หญิง
แล้วก็ จะจ่าวอ่ะ
เจ้าจ๋าวอวยพรพิมพ์เยอะด้วยอ่ะเดี๋ยวมาอ่านฟังชอบพี่ทูล
เอ๊ะ
รักและติดตามพี่ตะวันกับพี่ทูลพี่สาและทุกคนเลยนะฮะโปรดอย่าลืมอยากได้รองเท้าแตะไว้ใส่เล่นบ้างงับพี่ตะวันเนี่ยอยากได้รองเท้าแตะราคา
135
รองเท้าอย่างเงี้ยให้ไหมเขาอวยพรเราเยอะเลยนะ
เฮ้ย ไม่ใช่ผมว่าอะไรกูก็แต่นะ
พี่ตะวันให้อยู่แล้วแต่ว่า
ที่อยู่เนี่ยใส่รองเท้า
ใส่ที่บ้านใส่เดินไปนู่นไปนี่เดินไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าไม่ดีดีกว่ามั้ย
ยี่ห้อดีเลยนะยี่ห้อเนี้ย
แค่อยู่เลยเขาก็ให้กำลังใจพี่สาพี่โทนแล้วก็พี่ต้องให้ไปก็ไหวทำไมคนนี้ไม่ให้คนนู้นไม่ให้ทำ
เข้ารอบไปก่อนไหมล่ะคนนี้แล้วก็อีกคนนึงก็หมดละ
โอเคตัวนี้เข้าเราไปก่อนแล้ว
ดีใจด้วยครับน้องออนพิมลเข้ารอบไปนะครับผ่านนะผ่านคนสุดท้ายแล้วพี่ตูนซีพรามไปดูโปรไฟล์ก่อนนิดนึงผู้ชายผู้หญิงอะไรก็ว่าไป
นะฮะ ผู้ชาย
ผู้ชาย
ไม่ได้ผู้ชายก็เป็นกระเทยแหละ
นี่เขาเป็นคนเขาแข่งด้วยเนี่ยไปดูก่อนรองเท้าเป็นยังไง
ว่า ก็สูงก็สูงสันอยู่วะ
นี่เท่เลย
ลิงบง
รองเท้าเขาเนี่ยจะพังแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูรองเท้าเขาหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย รองเท้าน้องเขาหน้าตาอย่างนี้เลยเละแล้วน้องเขาอยากได้ใหม่โมให้นะแต่ก็ต้องไปเลือกกันอีกทีว่าใครจะผ่านบ้างใน5คนไง
อย่างนี้ยังไง
อันนี้พี่ทูลโอเคไหม
เขาก็รองเท้าก็ไม่มีแล้วรองเท้าก็ตัดหมดแล้ว
รองเท้าน้องเขาหน้าตาอย่างนี้เลย
พี่มันลำบากดีเนาะเวลาเตะบอลก็ไม่มีรองเท้าอีก
อันนี้เขาไปใช้ประโยชน์คือเขาเป็นคนเล่นบอลอยู่แล้ว
ใช่
เอารองเท้าบอลเนี่ยไปแข่งด้วยรองเท้าฟุตซอล
ตอนนี้มีกี่คนแล้ววะ
เดี๋ยวนับให้นะตอนนี้มีกี่คน1 2 3 4 5 6 7 7 คนมี7คนถ้าพี่ทูลให้เข้ารอบไปก็โอเคแล้วก็พี่ทูลต้องมาเลือกเอาออก2คน
ตอนนี้ โอเคแล้วก็ตอนนี้เข้าลบไปเลย
เข้ารอบไปเลย
โอเค
ตอนนี้เราได้ผู้โชคดีมาทั้งหมด7คนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ทูลกับพี่ตะวันเนี่ยจะเอาออก2คนแล้วก็เลือกคนที่รู้สึกว่ามีประโยชน์มากที่สุดเอามา5คนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีบ้างให้พี่ทูลเลือกก่อนว่าจะเอาใครออกเลือกก่อนคนเดียวอ่ะเดี๋ยวให้ดูเร็วๆปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ครึ่ง
อันนี้
ไม่เอา
ตอนนี้โมก็เลือกหมวกเหมือนกันว่าหมวกไม่เอาเพราะว่าหมวกเนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ไม่มาก
ไม่มีประโยชน์
อ่ะโอเคงั้นก็ของน้องคนนี้พี่ตะวันกับพี่ทูลก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ก็แล้วคนนึงเนี่ยฉันนั้นหนักเดี๋ยวก่อน
ชั่งน้ำหนักพี่ทูลว่าไง
ฉันนั้นหนักก็เอาไปทำไมวะที่บ้านก็ไม่ต้องฉันก็ได้สว่างหน้าสว่างก็มีเชื่อพี่ดงครับ
คือเหตุผลที่พี่ตะวันไม่ให้ผ่านนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยเราสามารถไปชั่งได้หลายๆที่ใกล้ๆบ้าน
ใช่ ใช่
โอเคก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องที่อยากจะได้เครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับแล้วก็พี่ตะวันก็ขอเป็นกำลังใจให้ลดน้ำหนักได้แล้วก็คุมอาหารให้ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอขอเป็นกำลังใจให้ในการลดน้ำหนักนะครับก็สู้ๆ
นะฮะ
โอเคตอนนี้เราได้ผู้โชคดีทั้งหมด5คนไม่ต้องเลือกละ
ห้าคนละ
คนแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องกิฟอี
อะไรนะ
กิฟอี
จิบอี
เดี๋ยวน้องกิฟอีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทักแชทไปนะครับแล้วก็น้องที่เหลือน้องธีรพัฒน์น้องม่อนม่อนน้องออนพิมลแล้วก็น้องซีปรามแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ตะวันเนี่ยดูเหมือนจะทักแชทไม่ได้เดี๋ยวพี่ตะวันจะตอบกลับเมนต์แล้วให้น้องๆทักมาแล้วกันนะครับก็ใครที่ทักมาเร็วก็จะได้ของเร็วก็ขอให้น้องๆมีความสุขกับของที่พี่ตะวันแล้วก็พี่ทูลได้มอบให้แล้วกันนะครับ
ครับ
ก็หวังว่าจะเอาของเหล่านี้ไปใช้อย่างเกิดประโยชน์
ใช่
แล้วก็หวังว่ามันจะช่วยเหลือให้น้องๆเนี่ยมีความสุขขึ้นได้สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้พี่ทูลมีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหมในวันปีใหม่นี้ไม่ต้องเขินไม่ต้องบิดไม่ต้องเขินอ่ะอวยพรหน่อยสำหรับพี่ตะวันก่อนนะในวันปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ในปี
ต้น
2024 นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูช่องพี่ตะวันนะครับถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็ไม่มีเราในทุกวันนี้
ใช่ฮะ
ก็จากที่พี่ตะวันเคยทำคลิปลง YouTube นะครับก็ทำคอนเทนต์มาเรื่อยๆแล้วก็จนมาทำคอนเทนต์กับพี่ทูลพี่ทูลก็เป็นคนงานหน้าบ้านพี่ตะวันก็เป็นหลานเจ้าของร้านก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่ตะวันก็พี่ตะวันก็มีเท่านี้แหละที่อยากจะบอกแล้วก็เสริมไปนิดนึงก็คือ สุขสันต์วันปีใหม่ครับทุกคน แล้วก็ตาของพี่ทูลนะครับ ที่จะอวยพรให้กับทุกคนบ้าง
เพราะอะไรวะ <laughs> แล้วสุดท้ายพี่ตรงว่านก็ดูแลตัวเองนะฮะดูแลตัวเองด้วยสารพัดดีๆไม่สบายอะไรก็ไม่ดีก็ไปหาหมอนะฮะแล้วก็ พี่ตรงว่าคะแนนนี่แหละพี่ตรงก็ให้กำไรสู้ๆกำลังใจสู้ๆ
กำไรอยู่นี่ พี่ทูลกับพี่ตะวันก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้จะมีความสุขมากๆครับ
ครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ
บ๊ายบายเจอกันวันที่30นะครับปีใหม่
ปิดท้ายหน่อย
สวยเจี๊ยบ
ทำไมสวยอะ
สวยดินี่นี่
FC อะ